วันนี้ผมมาสวดบทสวดมนต์ทำวัดเช้า ถ้าหากว่าเป็นสายพระป่าที่เขาเคร่งเคร่งก็จะสวดกันตอนหัวรุ่ง ก่อนที่จะไปบิณฑบาต แต่นี่ผมว่างช่วงนี้ ผมว่างช่วงเกือบเที่ยงแล้ว ผมสวดทำวัดเช้า บทสวดมนต์ทำวัดเช้านี่ถือว่าดีมาก จะทำให้ได้สมาธิและก็ปัญญา จับใจความท่อนฮุบดีๆนะครับ ท่อนฮุบบางช่วงบางตอนตรงที่พระพุทธเจ้าแสดงธรรมมา นั่นแหละคือตัวจบ ตัวสำเร็จเลย กับบางช่วงที่ว่าเป็นผู้มีศรัทธาออกบวชจากเรือนแล้ว ไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้ว คำบาลีเราไม่ต้องไปสนใจอะไรมากหรอก เราสนใจคำแปลเยอะๆหน่อย มันจะเกิดปัญญา คำบาลีมันจะได้สมาธิ ครับผมว่างช่วงนี้ คลิปนี้เพื่อเกิดประโยชน์กับผู้ฟังไม่มากก็น้อย ผมขอสวดมนต์ทำวัดเช้าก่อน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนะมัสสามิ ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนะมามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปปปากนะกาลังกะโลมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง หันตมยังพุทธาภิตุติงกโลมาเส โย โสตถาคโต พระตถาคต เจ้าพระองค์ใด อะระหังเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทโธเป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชชาจรณะสัมปันโนเป็นผู้ ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะสุขโตเป็นผู้ไปแล้วด้วยดีโลกวิทูเป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรปุริสธรรมสารถิเป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุสสานังเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพุทโธเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภควาเป็นผู้มีความจำเริญจำแนกคำสั่งสอนสัตว์ ดังนี้ โยอิมังโลเกสาเทวกังสาพมกังสัตตปะตัง ปะทังสัตตะ สักกันตเตเตสี พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ใด ได้ทรงทำความดับทุกข์ ให้แจ้งด้วย พระปัญญาอันยิ่งเองแล้วทรงสอนโลกนี้ ทรงสอนโลกนี้ให้พร้อมทั้ง เทวดามารพรหมและหมู่สัตว์ พยัญชนะและ พราหมณ์ พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ ให้รู้ตาม โยธัมมังเทเสสีพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ใดทรงแสดงธรรมแล้ว ตรงนี้นะครับ ตั้งใจฟังกันหน่อยนะครับนี่แหละคือตัวจบตัวสำเร็จนำไปปฏิบัติได้เลยเกิดปัญญา โยธัมมังเทเสสีพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดทรงแสดงธรรมแล้ว อาทิกัลยาณังไพเราะในเบื้องต้น มัชเชกัลยาณังไพเราะในท่ามกลาง ปริโยโสนะกัลยาณังไพเราะในที่สุด สัตตังสาบายัญจนังเกเวตินังปาริมังกเตยัง ปาเทสี ทรงประกาศพรหมจรรย์คือแบบแห่งการปฏิบัติอันประเสริฐบริสุทธิ์ บริบูรณ์สิ้นเชิงพร้อมทั้ง อัตนะ คำอธิบาย พร้อมทั้งพยัญชนะ จามหังปานาวิติตังปาติเตมิ ข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น ตามหังกัมติตังเตมิ ข้าพเจ้า นอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล่าว หันธัมมยังธัมมาภิตุติงกโลมาเส โยโสสวาคาโตภควตาธัมโม พระธรรมนั้นใดเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้วสันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ปฏิบัติ พึงเห็นได้ด้วยตนเองอากาลิโกเป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโกเป็นสิ่งที่ ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิดโอปนยิโกเป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัวปัจจตังเวทิตโพวินยูอิเป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ตามหังธัมมังอภิปูชยามิข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระธรรมนั้น ตามหังธัมมังทิรสานามามิข้าพเจ้านอบน้อมพระธรรมนั้นด้วยเสียงกล่าว หันธรรม ยังสังฆาภิทุติงกะโลมาเฮ โยโสสุปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นหมู่ใดปฏิบัติดีแล้ว อุชุปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติสมควรแล้ว ยายปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติ เพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว สามีจิปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของผู้ ประกาศแล้วหมู่ใดปฏิบัติ สมควรแล้วยะที่ทางได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ จัตตาริปุริสายุคานิอาตาปุริสาปุกาลาคู่แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ เอสาภควะโตสาวกสังโฆ นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าอาหุนายโยเป็นสงฆ์ควรเสสักการะที่ควรบูชา ปาหุนายโยเป็นสงฆ์ควรสักการะที่ควรนำไว้ต้อนรับทักขินายโยเป็นผู้ควรรับทักขิณาทานอัญชลีกรณิโยเป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสะ เป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ดังนี้อะระหัง สังฆังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระสงฆ์หมู่นั้น อะระหังสังฆังศิรสานามามิข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์หมู่นั้นด้วยเสียงกล่าว หันธรรมยังรัตนาปะตังโยเจวะสังเคเวปะเดนะ ปัจจตังปามาเส พุทโธสุสุโตกาลุณามหันตโว พระพุทธเจ้าผู้บริสุทธิ์มีพระกรุณาดุจว่ามาตาโนโยตัมเตปิติโต พระองค์ใดมีตาคือญาณอันประเสริฐหมดจดถึงที่สุด โรกัสสปะปุโก เป็นผู้ ละเสียซึ่งบาปกิเลสเครื่องโลเล วันทามิพุทธังอามิสีตังข้าพเจ้าไหว้พระพุทธเจ้า พระองค์นั้นด้วยเสียงกล่าว ธัมโมปฏิโพวันตามิสันติโน พระธรรม พระ ศาสดาอันประเสริฐบริสุทธิ์ดวงประทีป โยมัคคพุทธพุติโก จำแนกประเภทคือมรรคผลนิพพานส่วนใด โลกุตโรโยจะตทัตติโน ซึ่งเป็นตัวโลกุตระและส่วนใดที่ชี้แนวแห่งโลกุตระนั้น วันตามิตัมมังอามาติหังเอตังข้าพเจ้าไหว้พระธรรมนั้นด้วยเสียงกล่าว สังโฆสุตวาเอตังสัญญาติโต พระสงฆ์เป็นธรรม อันยิ่งใหญ่ ของ สาวกทั้งหลาย โยตติตังสันโตสุตวาติโก เป็นผู้เห็นพระนิพพานตรัสรู้ พระสุคตหมู่ใด โรกปาหันกาลิโย สุตวโส เป็นผู้ละกิเลสเครื่องโลเล เป็นพระอริยะเจ้ามีปัญญาดี วันทามิ วันทามิสังฆังอามาติตัง ข้าพเจ้าไหว้พระพุทธเจ้า โดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ อัตเมติตังติตังติตัง ปุญญามาตุเวตัสสิ ปิติตัง บุญใดที่ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งวัตถุสามคือพระรัตนตรัย สมควรบูชายิ่งโดยสัตว์ ส่วนเดียวได้พระ ได้กระทำ แล้วเป็นอย่าง เช่นนี้ อุปัตวะทั้งหลาย จงอย่ามีแก่ข้าพเจ้า ความสำเร็จอันเกิดแก่บุญนั้น อิทาตถาคตโตโลเกอุปันโนพระตถาคตเจ้านั้นเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ อรหังสัมมาสัมพุทโธเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ธัมโมจเทสิโกนิปโก และพระธรรม ที่ทรงแสดงเป็นธรรมเครื่องออกจากทุกข์สุปฏิปันโนปารินิปติโก เป็นเครื่องละกิเลสเครื่องโลเลเป็นไปเพื่อนิพพาน สัมโพธามิตาสุตวาติโตเป็นไปเพื่อความรู้พร้อมเป็นธรรมที่พระสุคตประกาศ มายันตังธัมมังสุตวาเอวังชนามะ นี่ครับถึงท่อนฮุบเลยครับผม ตั้งใจฟังกันดีๆครับผมนี่แหละคือตัวจบ ตัวนำไปปฏิบัติได้เลยนี่แหละคือเดินปัญญาเลยครับนี่ตัวจบครับ มายันตังสุตวาเอวังชนามะพวกเราเมื่อได้ฟังธรรมนั้นแล้ว จึงได้รู้อย่างนี้ว่า ชาติปิทุกขา แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ ชราปิทุกขา แม้ความแก่ก็เป็นทุกข์ มรณังปิทุกขัง แม้ความตายก็เป็นทุกข์โสเกปริเกทุกขา แม้ความโศกความร่ำไรลำพันธ์ ความไม่สบายกายความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจทั้งหลายก็เป็นทุกข์อภิเยหิวิปโยโคทุกโข ความประสบกับสิ่งอันไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ความพลัดพรากจากสิ่งที่ ไม่พอใจก็เป็นทุกข์ สังเกหิปโยโคทุกขัง มีความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์สังเกตินาปัจเจทุกขา ว่าโดยย่ออุปาทาน ขันธ์ทั้งห้าเหล่านี้เป็นตัวทุกข์ ท่อนนี้ตั้งใจฟังดีๆครับผม ตัวจบทั้งนั้นเลยครับผมขันธ์ห้าดับขันธ์ห้า เสยยาที่ทางได้แก่สิ่งเหล่านี้คือรูปูปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือรูป เวทนารูปาทานขันโธขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือเวทนา สัญญารูปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสัญญา สังขารูปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสังขาร วิญญาณูปาทานขันโธขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือวิญญาณเยสังปาริยายา เพื่อให้สาวกทั้งหลาย รู้อุปาทานขันธ์ทั้งห้าเหล่านี้เอง ทาราบาโนโสภควา จึงพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเมื่อยังพระชนอยู่เอวังพระอุราภควติ ย่อม พระแนะนำสั่งสอนทั้งสาวกทั้งหลายเหล่านี้เป็นส่วนมากเอวังพระอุราชาปานัสภควโต ชานุตานิปาวุติปาวัติอาหนึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ย่อม เป็นไปเพื่อสาวกทั้งหลายส่วนมากมีส่วนคือการจำแนกอย่างนี้ว่า ตั้งใจฟังกันดีๆนะครับ รูปังอนิจจังรูปไม่เที่ยง นี่ไงครับรูปครับ ผมที่เคยเป็นสีดำมันก็เปลี่ยนเป็นสีขาวรูปไม่เที่ยง แต่ใบหน้าผมเนี่ย ต่อให้เครื่องสำอางกระปุกละห้าพันบาท ก็สู้ใบหน้าคนมีศีลมีธรรมมีปฏิบัติธรรมถือศีลภาวนาไม่ได้มันเปล่งปลั่งเป็นออร่าเลยเห็นไหม เวทนาอนัจจาเวทนาไม่เที่ยงเวทนาคือความรู้สึกครับผม สัญญาอนิจจาสัญญาไม่เที่ยงสัญญาคือความจำครับผม ใครที่มีความจำดีมากไม่ใช่เรื่องดีนะครับผมนั่นแหละคือตัวทุกข์ สังขาราอนิจจาสังขารไม่เที่ยงสังขารคือสิ่งปรุงแต่งทุกอย่างที่จับต้องได้เรียกว่าสังขารครับผม ซึ่งมันไม่เที่ยง วิญญาณังอนิจจังวิญญาณไม่เที่ยงวิญญาณคือจิตข้างในเข้าไปยินดีกับสังขาร เราหาเงินเยอะๆเพื่อต้องการให้สังขารมันเที่ยงไงแต่มันไม่เที่ยงไงมันสวนทางทุกอย่างไงสุดท้ายเราหาเงินมาได้แค่จ่ายค่าหมอ รูปังอนิจจังรูป รูปไม่ใช่ตัวตน เวทนาอนัตตาเวทนาไม่ใช่ตัวตนสัญญาอนัตตาสัญญาไม่ใช่ตัวตนสังขาราอนัตตาสังขารไม่ใช่ตัวตนวิญญาณังอนัตตาวิญญาณไม่ใช่ตัวตน สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงสัพเพธัมมาอนัตตาสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตนดังนี้ เตมายังเอติตา ตั้งใจฟังครับพวกเราทั้งหลาย เป็นผู้ที่ถูกครอบงำแล้ว ชาติยาโดยการเกิดชาลามานีนาโดยการแก่และความตายโซเกบาริเตตุเก โดยความโศกความร่ำไรลำพันธ์ความไม่สบายกายความไม่สบายใจทั้งหลายทุกโขทินนาเป็นผู้ที่ถูกความทุกข์ครอบงำแล้ว ทุกโขบาริตาเป็น ผู้มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้วอปาริเกทุกโขทำจะไหนการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ให้สิ้นเชิง ชีลปริพุตังปิตาเราทั้งหลายประพฤติซึ่งผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระนิพพานแล้ว ธรรมทิตา ถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยอิตาตัสสะปติตา จะทำกรรมประเสริฐแห่งกับผู้มีพระภาคเจ้าด้วย สาธานุปฏิติขอให้ ความปฏิบัตินั้นๆของทั้งหลาย อิมัตติเกติติปฏิเตตุจะเป็นไปเพื่อประโยชน์ที่สุดแห่ง กองทุกข์สิ้นเชิงจบแล้วครับผมบททำวัตรเช้า บางท่อนบางตอนอาจจะมีสวดผิดสวดถูกมั่งเพราะสายตาผมไม่ดี แต่ อาจจะให้ประโยชน์แก่ผู้ฟังไม่มากก็น้อยโดยเฉพาะบางท่อนบางตอนท่อนฮุบ ตานอกสองข้างนี้ทั้งซ้ายและขวานี่ มันเป็นเพียงสมมุติ มันเป็นเพียงตาเนื้อ ซึ่งผมพิจารณาว่าหายก็ตายไม่หายก็ตาย จะได้ไม่เป็นทุกข์ มาตั้งแต่ตอนที่ผมบวชประมาณพรรษาสามมาแล้ว ผมไม่ยึดมั่นถือมั่นกับดวงตา ทั้งสองข้างนี้แล้วหายก็ตายไม่หายก็ตาย แต่ตาในนั่นแหละที่มันคือจิตมันคือกายทิพย์มันคือวิญญาณของเรานั่นแหละ ถ้าไปถึง สำเร็จอรหันต์ ภาวนาจนจิตหลุดหลุดพ้นนะ นั่นแหละตาในมันคือวิมุตติคือหลุดพ้นคือสำเร็จ มันต่างกับตานอกเยอะเลยซึ่งมันไม่เที่ยงตานอกอะ เต็มที่ไม่เกินร้อยปีตานอกมันก็ต้องเสื่อม อย่าว่าแต่ร้อยปีเลยตอนนี้สามสิบกว่ายังเสื่อมเลยสี่ห้าสิบก็ต้องเสื่อม ตานอกเป็นเพียงสมมุติแต่ตาในอะ ทำให้จริงทำให้ดีอะมันจะวิมุตติได้มันจะหลุดพ้น ครับผม ให้แง่คิดแก่ผู้มารับฟังไม่มากก็น้อยสัพพะทานังธรรมทานังชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทานทั้งปวง การช่วยให้ผู้ที่มีมิจฉาทิฏฐิ คือความเห็นผิด ใส่ความเห็นของตัวเองเป็นหลัก แล้วไปจับของเสียเป็นหลัก เรามอง เรามองคนชั่ว ต่อไปเราก็ต้องชั่วกว่าเขา เราจ้องจับผิดคนดีแล้วทำไมเราไม่เป็นคนดีซะเองล่ะ ครับผม พอสมควร ถ้าผมช่วยคนที่มีมิจฉาทิฏฐิมาเป็นสัมมาทิฏฐิได้ ผมก็ได้บุญได้โปรด เพราะเมื่อก่อนผมก็เคยมีมิจฉาทิฏฐิ มีคนโปรดมาเหมือนกัน ให้มันมีสัมมาทิฏฐิได้ มิจฉาทิฏฐิคือความเห็นผิด สัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบ ครับ ได้บุญได้กุศล เอาแค่นี้พ่อ เดี๋ยวผมต้องไปจัดให้พ่อกินข้าวก่อน ข้าวเที่ยง ให้ลูกกินข้าวเที่ยงก่อน ครับสวัสดีครับ